เอาละครับสวัสดีทุกคนเข้ามาดูครับ ตอนนี้เราอยู่กับการอธิบาย skill ของโกฮังเอา Ultimate นะครับทุกคน ซึ่งคลิปนี้จะอธิบาย skill แล้วก็รีวิวแอนิเมชันของโกฮังตั้งแต่ต้นจนจบ แล้วก็มี skin ชุดของโกฮัง แล้วก็มี finish ของตัวละครโกฮังนะ แล้วก็ถ้าแอนิเมชันในล็อบบี้อ่ะก็จะเป็นยังไงเราไปรับชมพร้อมกัน แล้วก็ฝากกดไลค์เยอะๆเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ผมไม่ได้ทำคลิปเลยนะห่างหายไปทำคลิปแล้วก็ไลฟ์สดอย่างเดียวนะครับผม ก็ไหนๆมาทำแล้วก็ฝากกดไลค์ด้วยกันด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจมาเราไปรับชมกันเลยดีกว่านะครับ
Give it up. You can't win.
นายไม่สามารถชนะฉันได้หรอกนี่เก๊กเลย
All right, this is it.
เจอศัตรูมาปุ๊บ skill ใส่ศัตรูแล้วต่อยฮะโอ้ โห
What's wrong? I thought you were gonna make me dead.
ต่อยหนึ่งครั้งแล้วก็ ปล่อยพลังฮะ
Time I got serious.
สามารถใช้ได้สองครั้ง
Stay down!
แล้วก็ stun ศัตรูได้ แล้วก็เบ่งพลัง ทำให้ศัตรูนั้นหวาดกลัว
I'll finish you off! That's enough!
แล้วก็กด ulti อย่างเท่
Hey, behind you.
โอเค ขอ stop นะ ขออ่านก่อน Ultimate Gohan Role Support หรือ Technical ฮะ หรือเทคนิคนั่นเอง เขาบอกว่าเป็น Playmaker ฮะ จับศัตรูนั้นออกจากกลุ่มของศัตรู แล้วก็ทำให้พันธมิตรของเราเล่นได้ง่ายขึ้นนะทุกคน อ๋อ โอเค ก็เป็นตัวจับแยกศัตรูนั่นเองนะทุกคน ไม่ให้ศัตรูนั้นอยู่ในกลุ่ม passive นายไม่สามารถชนะฉันได้หรอก ถ้าเกิดศัตรูนั้นติด stack 3 stack เรา แล้วเราโจมตีศัตรูด้วยการโจมตีธรรมดา ศัตรูนั้นจะติดสถานะตายง่าย เช่นได้รับการโจมตีของเราแรงขึ้น บวกกับปล่อยท่าไม้ตายหรือ skill ได้แรงขึ้นนะทุกคน อันนี้ก็สรุปง่ายๆนะ เห็นไหมพอติดสถานะเนี่ยจะทำให้ติดสถานะเราต่อยแรงขึ้นแล้วก็พลังใส่ศัตรูได้แรงขึ้นนะในตัวเดียวนะที่มันติดสถานะนะครับทุกคน ก็ดีก็ดีก็ดี ส่วน skill ต่อมาคือการโจมตีธรรมดานะ แต่การโจมตีอ่ะจะมี2แบบก็คือถ้าเกิดติด passive อ่ะเราก็จะต่อยแรงขึ้นนิดนึง แล้วก็จะแปะสถานะศัตรูนะครับผมทำให้ศัตรูนั้นตายง่าย แล้วก็โดน skill เราแรงขึ้น ส่วน skill ที่1เขาบอกว่าการใช้อ่ะสามารถใช้ได้2รูปแบบนะฮะ การโจมตีแรกเนี่ยจะโจมตีธรรมดาก่อน แล้วก็ถ้าเกิดศัตรูใช่ไหมก็สามารถกดยิง beam ไปข้างหน้าได้อีกหนึ่งครั้ง ซึ่งถ้าเกิดศัตรูนั้นอยู่ระยะใกล้ ระหว่างที่เรายิง beam เนี่ยศัตรูก็จะโดนผลักไกลขึ้นนะครับผม ไหน ตอนแรกเราต่อยพื้นก่อนเพื่อ slow แล้วก็ยิง beam ฮะแต่ถ้าเกิดศัตรูนั้นอยู่ใกล้ๆแล้วมันโดนผลักได้ไกลขึ้นนะทุกคน แต่ถ้าเกิดเรา combo กับ skill อื่น ซึ่งที่เรียกว่า buff aura เนี่ย skill เราก็จะแรงขึ้น แล้วก็ผลักได้ไกลขึ้นนะครับทุกคน skill ที่ 2 คือ Rolling Hammer ฮะซึ่งจะเลือกเป้าหมายที่เราเลือกแล้วก็เตะกลับมาในจุดตำแหน่งเดิมที่เรายืนอยู่นะครับผม แต่ถ้าเกิดตัวเรานั้นเตะศัตรูไปโดนกำแพงหรือไปโดนหินศัตรูนั้นก็จะโดน damage มากขึ้น แล้วก็ถ้าเกิดเรา buff skill นี้ ด้วยแล้วก็จะทำให้ศัตรูนั้นโดนเตะได้ไกลขึ้นและโดน damage ได้แรงขึ้นเช่นเดียวกัน ไหนถ้าเกิด buff ใช่ไหมปุ๊บแล้วก็กดเตะศัตรูปุ๊บ มันก็จะโดนแรงขึ้นนะฮะทุกคนแล้วก็ติดสถานะเดินช้าแล้วก็โดน damage แรงขึ้นด้วยครับแบบที่เขาบอกนะถ้าเกิดโดนกำแพง ส่วน skill ที่3ก็คือ ส่วน skill ที่3คือปลดปล่อยพลังออกมาเขาบอกว่าถ้าเกิดเรานั้นใช้ skill นี้ใส่ศัตรูศัตรูนั้นจะติดการหวาดกลัวหรือติด fear นั่นเองทุกคน ซึ่งเป็นอะไรที่ดีนะ ทำให้ศัตรูนั้นหวาดกลัวตอนระหว่างต่อสู้นะ เอาไว้ป่วนเอาไว้ป่วน ส่วนท่าไม้ตาย Mach Break ทุกคนเขาบอกว่าจะโจมตีศัตรูด้วยความรวดเร็วนะครับผมในวงกว้างแล้วก็จะทำให้ศัตรูนั้นติด fear ซึ่งถ้าเกิดติด fear จะทำให้ศัตรูนั้น ติด stack ด้วยนะครับทุกคน ไม่งงใช่ไหมก็คือถ้าเกิดใช้โดนก็จะติด stack ด้วยนะ ก็ดีนะติด fear แล้วก็ติด stack แล้วก็ต่อยแรงด้วย โอเคจบแล้ว งงไหมที่ผมอธิบายมาเดี๋ยวผมให้ดูอีกรอบแล้วกันนะเดี๋ยวให้ดูอีกรอบนะฮะเผื่อทุกคนงงนะทุกคน ผมจะอธิบายเร็วๆ passive ของเราก็คือเมื่อศัตรูนั้นติดสถานะ passive นะเราต่อยแล้วจะทำให้ศัตรูนั้นตายได้ง่ายขึ้นนะทุกคน ผมสรุปเลยนะ แต่ถ้าเกิด อันนี้เหมือนกัน skill ที่หนึ่งคือใช้ได้2ครั้งนะ ถ้าเกิดศัตรูอยู่ใกล้ก็จะโดนแรงขึ้นแล้วก็โดนผลักได้ไกลขึ้นนะทุกคน แต่ถ้าเกิด buff อ่ะก็เราก็จะโจมตีแรงขึ้นเหมือนกันแล้วก็ผลักได้ไกลขึ้นนะทุกคนแล้วจะติดสถานะ stun นิดนึง skill ที่2เตะกลับมาถ้าเกิด buff ก็จะเตะได้ไกลขึ้นนะ แต่จะติดสถานะด้วยเช่นเดียวกัน skill ที่3คือติด fear การที่จะติด fear ได้ดูทรงนะนั่น up เต็มก่อนถึงจะติด fear นะ ส่วน ulti ของเราเปิดวงกว้างนะก็กว้างอยู่นะแต่ผมไม่รู้ว่าแรงหรือเปล่านะเพราะว่ามันตัวเทคนิคไงมันตัวเทคนิคตัว support เนี่ยมัน ulti เบาอยู่แล้ว มันดูทำเวอร์ไปงั้นแหละ โอเคจบแล้ว ต่อไปนี้ก็จะเป็นแอนิเมชันต่างๆนานาตอนเข้าเกมเล่นเกมแล้วเป็นพวก skin แล้วก็เป็นพวกแอนิเมชันโจมตี solo queue นะทุกคน
Okay.
ก็เท่ดีนะ แต่ผมไม่ชอบอ่ะโกฮังร่างเนี้ยในส่วนตัวไม่ชอบมันขี้เก๊ก ขี้เก๊กมากร่างเนี้ยไม่ชอบเลย ชอบร่างเด็กมากกว่า
Yeah.
อันนี้ธรรมดานะ ธรรมดาธรรมดาไม่มีอะไร อันนี้แบบธรรมดาเลยปะธรรมดาเลย เท่ดี อันนี้ตอน MVP ฮะ
Weak. Way too weak.
<laughs>
Come on, that's all you got?
โอเค อันนี้ตอนเก็บดราก้อนบอลนะ
What?
แต่ดราก้อนบอลเนี่ยต้องเอาได้คอลเลกชันก่อนนะ ถึงจะใช้ได้อะกว่าจะถึง100-200เวลนาน <laughs> ที่จะได้นะ อันนี้ตอน MVP อ่ะ สวย
All right.
อันนี้เป็นไอ้นี่นะ solo queue ทุกคน โอ้โห บอกเลยว่าน่าผิดหวัง เอาดาบมาฟันเฉยเลยอ่ะ โอ้โห น่าผิดหวังมากเลยอ่ะ ไม่เท่เลย ดูดิ เอาดาบมาฟัน <laughs> ไม่เท่เลย เอามา collab กับชุดนี้ไงเลยเอาดาบมา โอ้ย ไร้สาระมากเลยอะโกฮังเอาถือดาบมาฟันอะโอ้โห มันไม่ใช่ทั้งอะดิ โอ้ ทุกคนคิดเหมือนผมอ่ะถ้าคิดเหมือนผมก็บอกได้นะ แล้วก็นี่คือแอนิเมชันตอน อยู่ในล็อบบี้อะโอ้โห ภาพแตกอะ ไม่ค่อยสวย ไม่ค่อยสวย
Oh, this is awesome.
งั้นๆทุกคนในความคิดผมงั้นๆงั้นๆนะ
Yeah, check this out.
<laughs> งั้นๆจริง <laughs> โอเค น่าจะหมดแล้วทุกคน skin มีแค่นี้แหละ ส่วนช่วงสีอ่ะ ก็ไปลุ้นเอาอาจจะมีสีดำสีแดงอะไรอย่างนี้นะ โอเค ทุกคนก็จบแล้วสำหรับคลิปนี้เป็นไงบ้างฮะสำหรับโกฮัง Ultimate ที่หลายคน รอคอยนะ
All right, this is it.
แต่ผมไม่ได้รอคอยนะแต่ผมซื้อไหมซื้อเพื่อให้ทุกคนรับรู้ว่าตัวนี้มันเก่งขนาดไหน
What's wrong?
แล้วควร
I thought you were gonna make me dead.
เล่นไปแนวทางไหนเดี๋ยวผมจัดการให้ทุกคนนะ แล้ว ก็
It's time I got serious.
ตัวละครแพงมากๆก็คือ 250 บาท ก็ฝากทุกคนด้วยนะครับ ในการกดไลค์เยอะๆนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผม เพราะมันแพงมาก ก็ ใครที่กดแล้วก็ขอบคุณมากๆสำหรับนี้ก็อย่าลืมดูแลสุขภาพตัวเองนะครับ เจอกันครับผม ขอบคุณมากๆครับ
Hey, behind.